สวัสดีครับ เบอร์บอยที่พักหลักร้อยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพาชมที่พักเลยนะครับผม อันนี้เป็นที่พักราคา เพราะวันธรรมดา700นะครับ ถ้าเป็นวันเสาร์800 บาทนะครับผมเดี๋ยวไปดู ข้างในเลยนะครับ ห้องเลขที่37นะครับ ราคา700 บาทก็ เป็นแอร์นะครับ จองไว้2 คืนนะครับ คืนแรก800คืนที่2 700ก็ตีซะ750 บาท มีครบครับทีวีตู้เย็น ก็ อะไรเนี่ย เครื่องซักผ้าเอ้ยไม่ใช่ มีห้องน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ถือว่าโอเคนะครับราคานี้ เปิด ที่ ที่นั่งครับ มองวิวออกไปก็พอได้นะครับผมอยู่ที่มา2 วันก็ตีเฉลี่ยวันละ750 บาทนะครับ นั่งเล่นได้นะครับผมแถวนี้ โอเคนะครับ สุนทรีชื่อว่า บ้านพักสุนทรีเกสต์เฮาส์นะครับผม search หาข้อมูลในเน็ตนะครับแล้วก็ <coughs> โทรมาถามเขาเขาบอกว่าราคา800แต่ว่า บอกเขาว่า2 วันนี้เท่าไหร่เขาก็บอกว่าปกติก็ลดได้วันอาทิตย์700 บาทนะครับ ก็เลยรวมเป็น 1,500 2 วันนะครับจะอยู่ที่นี่2 คืนหลังจากนั้นเราจะไปต่อที่ปานนะครับ โอเคครับผม มันก็จบด้วยวิวรอบด้าน ของตัวที่พักนะครับผม มีเสียงนกด้วย อันนั้นเป็นโรงแรมคน ของแพงนะครับฮิลตัน นั่น คือที่นี่ก็ใกล้ทะเลนะครับสามารถที่จะไปที่ตลาดหาดหัวหิน ใช่หาดหัวหินได้ นะครับผม โอเค โอเคนะครับเบอร์บอยเที่ยวหลักร้อยสวัสดีครับ